พอจะถูบ้านเนี่ยไม้ถูบ้านอยู่ไหน ถังน้ำอยู่ไหน น้ำอยู่ไหนใส่ถัง ผ้าที่จะถูอยู่ไหนจะไปถูที่ไหน เออพออุปกรณ์เตรียมพร้อมครบหมดไปถูที่จะถู ถูแล้วเป็นยังไงเสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จจริงหรือเปล่าพอไปตรวจสอบเอาไม่เสร็จ เอาพอทำแก้ไขหมดแล้ว ถูเสร็จเรียบร้อยหมดเอี่ยมอ่องทุกซอกแล้ว ฉันถามว่าถูเสร็จหรือยัง เธอว่าเสร็จไหม ฮะ เสร็จเปล่า
ไม่เสร็จ
ยาย
เสร็จ
รอง
มันเสร็จขนาดนั้นอ่ะ
อืม เล็กขยายความ
ไม่ไม่เสร็จเพราะว่ายังก็ยังต้องถูอีก
เพราะอะไร อืม
อืม แต่
ยาย
ถูเสร็จเพราะที่ตั้งใจจะถูตรงนั้นน่ะมันเสร็จไปแล้ว
มึงอ่ะ
มันเสร็จตามที่เป้าหมายใช่
พระอรหันต์ตกงานแล้วไม่มีกิจต้องทำ ข้างนอกเสร็จข้างในเสร็จ อันนี้ข้างนอกเสร็จข้างในไม่เสร็จและก็เสือกไปทำงานไม่เสร็จอยู่ทุกวันน่ะ มันได้อะไรวะ สู้ไม่ถูแต่ข้างในเสร็จจะดีกว่า เออเห็นไหม มันเห็นแต่ข้างนอกไง ไอ้ถูพื้นไอ้ถูใจฉันก็บอก ไอ้พื้นน่ะคือจิตไอ้เครื่องมือที่ถือคือปัญญาไอ้ผู้ที่ถืออยู่คือสติ มันเอาสามข้อนี้มันทำไปทำไปมันไม่ไปเรื่องอื่นนะโอ้โหอันนี้นี่เองว่ะ เผลอๆมันร้องลั่นตามสลงสลาตามบ้านตามเรือนโว้ย โง่มานานไว้กู สาธุพระพุทธเจ้าแม่งน้ำตาแตกเกิดปิติกราบหมาก็เป็นพระพุทธเจ้าได้อะ กราบพื้นก็เป็นพระพุทธเจ้าได้ เพราะอะไร กราบหมาก็ได้กราบพื้นก็ได้กราบผ้าคีริ้วกราบส้นตีนส้นมืออะไรก็เป็นพระพุทธเจ้าได้เพราะอะไร
ก็เห็นธรรมะในสิ่งข้างหน้า
เออบุคคลผู้เห็นธรรมย่อมเห็นตถาคต อืม ตถาคตนี่เลี้ยวไปเลี้ยวมาไหม
ไม่
ควายกับเด็กปนกันเนี่ยเลี้ยวไปเลี้ยวมานะถ้าเอาควายผสมเต่าเรียบร้อยเลยอ่ะ นะ ใช่ไหม ควายผสมเต่าเรียบร้อยเลย